สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้อุไรสวนไม้มงคลจะพามาชมอโกลนีมาที่สืบเนื่องจากเมื่อวานหรือคลิปที่แล้วค่ะได้ลงคลิปเป็นเพชรน้ำหนึ่งไปคลิปหนึ่งแล้วก็สยามพารากอนไปคลิปหนึ่งค่ะแล้วก็มีลุงป้าน้าอาโทรเข้ามาค่ะว่าการดูแต่ละคลิปนะมันไม่สามารถเทียบกันได้ ทำคลิป เปรียบเทียบเลยได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ได้เลยค่ะพอดีหาคอนเทนต์ที่จะลงให้ลุงป้าน้าอาพี่ๆน้องๆดูอยู่แล้วอะค่ะมีแนะนำเข้ามาก็จัดได้เลยค่ะนี่ก็เอาเพชรน้ำหนึ่งนี่ทางขวามือคือเพชรน้ำหนึ่งค่ะทางซ้ายมือนี่คือสยามพารากอนค่ะเนี่ยค่ะก็เอามาเปรียบเทียบใบต่อใบช็อตต่อช็อตเลยค่ะเนี่ยค่ะ เทียบจากการมองเห็นเนี่ยค่ะ มองเห็นโดยยังไม่สัมผัสเนี่ยค่ะก็จะเห็นว่า ทางซ้ายมือนี่ค่ะสยามพารากอนที่มือจับอยู่เนี่ยค่ะความขาวของเขาเนี่ยจะเยอะกว่าเพชรน้ำหนึ่งค่ะนี่อันนี้ทางขวามือค่ะทางขวามือนี่จะมีความเขียวจะมี ใบที่เป็นพื้นใบสีขาวแต่งแต้มด้วยสีเขียวนี่เยอะกว่าสยามพารากอนค่ะนี่สยามพารากอนเนี่ย จะเห็นว่าใบพื้นใบขาวของเขาเนี่ยค่ะแต่งแต้มบนใบด้วยสีเขียวเนี่ยน้อยกว่า เพชรน้ำหนึ่งค่ะนี่ก็มาดูลักษณะใบค่ะลักษณะใบของเขาเนี่ยค่ะก็ ลักษณะใบของ ทั้ง เพชรน้ำหนึ่งและสยามพารากอนเนี่ยค่ะจะเห็นว่าสีที่มีสีเขียวเยอะนี่คือเพชรน้ำหนึ่งค่ะสีที่ มีเขียวน้อยนี่คือสยามพารากอนค่ะนี่คือความแตกต่างค่ะ เส้นแกนกลางใบเนี่ยค่ะเส้นแกนกลางใบก็จะเป็นสีขาวแกมเขียวที่เหมือนกันค่ะลักษณะใบที่เป็นรูปไข่โคนใบสอบปลายใบแหลมนี่ค่ะก็เหมือนกันค่ะเหมือนกันทุกอย่างต่างกันแค่ความขาวแค่นั้นเองค่ะเนี่ยค่ะ เส้นแกนกลางใบแล้วก็ขอบของใบสีเขียวนี่ก็เหมือนกันเลยค่ะนี่ เทียบใบต่อใบเลยเนี่ยค่ะเหมือนกันแล้วก็มาดูเส้นแกนกลางใบด้านบนนี่ก็เหมือนกันค่ะคือขาวแกมเขียวเส้นก้างปลาก็จะเป็นสี ตามสีพื้นของเขาอะเนาะเป็นสีเขียวอ่อนๆค่ะส่วนทางด้าน สยามพารากอนเนี่ยด้วยพื้นใบของเขาเป็นสีขาวที่เยอะเนี่ยค่ะเส้นแกนกลางใบก็จะเป็นสีขาวไปด้วยเนี่ยค่ะตรงส่วนที่มีสีเขียวก็จะเป็นสีเขียวเนี่ยค่ะ ก็ ประมาณนี้ค่ะนี่คือความแตกต่างแล้วก็ด้านล่างของใบด้านล่างของใบเนี่ยค่ะ ทั้ง นี่ สยามพารากอนและ เพชรน้ำหนึ่งค่ะซ้ายคือสยามพารากอนขวาคือเพชรน้ำหนึ่งก็จะเหมือนด้านบนค่ะนี่เว้นแต่เส้นก้างปลาค่ะพูดผิดอีกแล้วค่ะ เว้นแต่เส้นก้างปลาค่ะจะเป็นสีเขียวเข้มซึ่งก็เหมือนกันทั้งคู่ค่ะ สยามพารากอนก็เป็นสีเขียวเข้ม เพชรน้ำหนึ่งก็เป็นสีเขียวเข้มค่ะด้านล่างของใบนี่ก็จะต่อ สืบเนื่องมาจากนู่นก้านกาบและก้านของเขาเลยค่ะที่เป็นสีเขียวเข้มก็ไล่ขึ้นมาจนถึงปลายใบนู่นค่ะนี่จนถึงปลายใบก็เหมือนกันทั้งคู่ค่ะ ดู ต้นของเขาค่ะต้นของเขาทั้งคู่นี่ก็จะเป็นกาบค่ะนี่ก็จะเป็นกาบนี่กาบสีเขียวเข้มเป็นกาบแล้วก็ต่อด้วยก้านใบนี่ค่ะก้านใบก็ลักษณะกลมค่ะนี่คือเพชรน้ำหนึ่งค่ะนี่ เพชรน้ำหนึ่งแล้วก็ วกกลับมาดู สยามพารากอนค่ะนี่ก็คือสยามพารากอนลำต้นของเขาก็เป็นกาบ ต่อด้วยก้านใบนี่ค่ะต่อด้วยก้านใบก็จะเป็น ลักษณะกลมสีเขียวเข้มเช่นกันค่ะก็สีเขียวเข้มนี่ก็จะยาวขึ้นไปจนถึงนู่นเลยค่ะ แกนกลางใบด้านล่างของใบหรือเส้นกระดูกใบเนี่ยค่ะนี่ค่ะก็จะเหมือนกันทุกอย่างค่ะต่างกันแค่ความขาวความโอโม่แค่นั้นเองค่ะนี่ ให้เห็นชัดก็เรียกโอโม่นั่นแหละเนาะค่ะนี่เหมือนกันทุกอย่างค่ะนี่ต่างกันแค่ความขาวบนใบจริงๆค่ะเนี่ยค่ะ ก็ นี่เปรียบเทียบให้ดูได้เลยค่ะว่า จากต้น สยามพารากอนกับเพชรน้ำหนึ่งน่ะความต่างก็มีแค่ความขาวบนใบแค่นั้นเองค่ะ สาเหตุที่ทำไมเขาถึงสวยทำไมถึงเขาคล้ายกันขนาดนี้ก็เหมือนต้นคลิปก็บอกแล้วว่าหาข้อมูลมาได้ก็คือ ผู้รู้ผู้ชำนาญทางด้านอโกนิมากับดิฟเฟนเนี่ยท่านก็ให้ข้อมูลมาว่า สยามพารากอนเนี่ยเป็นตัวกลายมาจากเพชรน้ำหนึ่งค่ะนี่ น้องถึงได้สวยขนาดนี้ก็คือเป็นตัวกลายค่ะนี่กลายมาแบบกลายดีกลายสวยอะเนาะเนี่ยค่ะ ส่วนใหญ่ตัวกลายก็จะ ของไม้เนี่ยพวกอโกนิมาก็จะกลายสวยอะค่ะนี่ สวยมากค่ะ มาทางด้านการดูแลของทั้งคู่เนี่ยค่ะก็จะเหมือนกันค่ะ อยู่แสงแดดนำไรค่ะการให้น้ำก็อาทิตย์หนึ่งก็ไม่เกิน3ครั้งค่ะ 2-3 ครั้งทั้งนี้ทั้งนั้นจะ3ครั้งไหมเนี่ยก็ให้มาดูวัสดุว่าวัสดุเรา แห้งมากไหมยังแฉะอยู่ไหมก็ ลึก คุยดูหรือเอามือจิ้มลงไปเนี่ยสักประมาณนิ้ว2นิ้วค่ะถ้าความชื้นยังอยู่ก็ไม่ต้องลดค่ะยิ่งที่ใช้กระถางลึกๆอะค่ะ กระถางทรงยาวกระถางที่ไม่ใช่แบบตื้นอย่างเงี้ยค่ะบางครั้งเนี่ยการที่เราล้วงลงไปตื้นไปเนี่ยก็จะไม่เห็นความชื้นก็จะมองว่าเอ๊ะด้านบนมันแห้งแล้วแต่ให้ดูด้วยว่าข้างล่างเนี่ยเขายังมีความชื้นอยู่ไหมเพราะว่า ใช้กระถางลึกเนี่ยก็จะเช็คยากหน่อยค่ะนี่ ก็ฉะนั้นก็ใช้กระถางทรงตื้นๆเนี่ยก็ปกติกระถางปกติ8นิ้วธรรมดาเนี่ยค่ะไม่ใช่ทรงสูงอะค่ะก็จะประมาณนี้ค่ะนี่ ความสวยของเขา ก็แสงแดดก็แดดนำไรค่ะการให้น้ำก็2อาทิตย์หนึ่งไม่เกิน3ครั้ง 2-3 ครั้งประมาณนี้ค่ะวัสดุปลูกนี่อันนี้คือเป็นต้นที่ เพิ่งได้มาจากสวน ที่ต้นทางที่รับมาค่ะก็ยังไม่ได้เปลี่ยนเป็นวัสดุแบบของทางสวนค่ะแต่ว่าทั้งนี้และทั้งนั้นทางสวนต้นทางก็เน้นวัสดุปลูกที่ ระบายน้ำได้ดีแหละเนาะจะเป็นกาบมะพร้าวค่ะก็จะอุ้มน้ำแล้วก็ระบายน้ำได้ดีถ้าใช้ กาบมะพร้าวล้วนอย่างเงี้ยค่ะการรดน้ำก็ต้องดูหน่อยค่ะเพราะว่ากาบมะพร้าวเนี่ยก็จะอุ้มน้ำได้เยอะพอสมควรค่ะเพราะฉะนั้นการรดน้ำเนี่ยต้องให้สังเกตวัสดุก็ทางนี้ทางสวนเราก็จะทิ้งไว้สักระยะให้เขาปรับสภาพให้ชินกับสภาพแวดล้อมของสวนก่อนนะคะถึงจะเปลี่ยนค่ะนี่หรือก็จะไม่งั้นก็จะทิ้งไว้นู่นจนถึงดูว่ารากเขาทะลุกระถางเมื่อไหร่นู่นแหละค่ะถึงจะเปลี่ยนค่ะนี่ก็ ถ้ามุ่งเน้นทางมาดูวัสดุของทางสวนก็แล้วกันค่ะทางสวนก็จะใช้เนี่ยค่ะก็มีกาบมะพร้าวสับกาบมะพร้าวสับเล็กค่ะแล้วก็เนี่ยค่ะเป็นใบก้ามปูหมักใบก้ามปูหมักแล้วก็เพอร์ไลท์ผสม คลุกเคล้าด้วยมูลไส้เดือนค่ะก่อนที่จะใช้ปลูกค่ะหรือว่าผสมปลูกเตรียมไว้ใช้เนี่ยก็จะผสมทุกครั้งค่ะมูลไส้เดือน พอปลูกเนี่ยก็จะมีออสโมโคสซึ่งเป็นปุ๋ยละลายช้าค่ะสูตร13 13 13ใส่เข้าไปด้วยหลักการใส่เนี่ยค่ะก็ไม่ใช่เอามาโรยแต่ข้างบนการหลักการใส่ก็นี่ใส่วัสดุปลูกไปสัก นิ้ว2นิ้วค่ะก็จะโรยรอบนึงค่ะแล้วก็เอาต้นไม้ลงแล้วก็เอาวัสดุปลูกลงแล้วก่อนจะถึงขอบปากกระถางเนี่ยค่ะก่อนจะถึงขอบกระถางสักนิ้วนึงหรือนิ้วกว่าหน่อยๆเนี่ยค่ะก็จะใส่อีกรอบนึงแล้วก็กลบด้วยวัสดุปลูกค่ะก็ได้รับคำแนะนำจากผู้ใหญ่ที่มีความชำนาญทางด้านการ ดูแลต้นไม้ปลูกต้นไม้การใช้ปุ๋ยนี่แหละค่ะการใส่ปุ๋ยไม่ควรเอาไปรองก้นกระถางซะอย่างเดียวหรือไม่ก็เอามาโรยด้านบนเขาบอกว่าการโรยก้นกระถางพอรดน้ำปุ๋ยแทนที่รากไม้จะได้ใช้น้ำก็ชะไปซะก่อนกับการที่ว่าเอามาโรยด้านบนเนี่ย น้ำก็ผ่านไปซะก่อนเพราะว่าปุ๋ยยังไม่ผ่านยังไม่ได้ละลายเลยยังไม่ได้จับความชื้นเลยน้ำผ่านไปซะแล้วเพราะฉะนั้นผู้ใหญ่ท่านก็แนะนำบอกว่า เอาดินใส่กระถางไปสักระยะหนึ่งก่อน แล้วก็โรยแต่อย่าให้สัมผัสรากต้นไม้นะ เพื่อให้รากต้นไม้น่ะเขาดิ้นรนที่จะเอาชีวิตรอด หาปุ๋ยหาอะไรเอง ให้เขายืดตัวออกมาหาปุ๋ย เพราะฉะนั้นปุ๋ยนี่ก็โรยให้ชิดขอบกระถางค่ะ แล้วก็ ก่อนจะถึงด้านบนเนี่ยก็โรยซะก่อนแล้วค่อยกลบ เพื่อว่าน้ำลดไปเนี่ยก็ ผ่านความชื้นไปโดนปุ๋ย ให้ปุ๋ยได้ละลาย แล้วก็ต้นไม้ได้ดึงไปใช้ประโยชน์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ผู้ใหญ่ก็แนะนำมาอย่างนั้นค่ะ ก็ยึดปฏิบัติมาอย่างนั้น ตามหลักความจริงอ่ะมันก็น่าจะเป็นอย่างนั้นค่ะ ลองมานั่งนึกดู อย่างเมื่อก่อนนี่ก็คิดว่าปุ๋ยเนี่ยเอาใช้รองก้นพร้อมไปกับ การที่เอาวัสดุปลูกใส่นิดนึง แล้วก็เอาปุ๋ยรองก้นเลยอะไรอย่างนั้น คิดแต่ว่าเอาปุ๋ยรองก้นกระถางค่ะ ไม่ได้ว่าเอาปุ๋ยมาใส่เพื่อให้รากต้นไม้น่ะบำรุงต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ เลยต้องเปลี่ยนความคิดต้องเปลี่ยนการปฏิบัติใหม่ค่ะ การเลือกกระถาง เรื่องการเลือกกระถางก็เลือกไซส์ที่พอเหมาะกับไซส์ต้นไม้อย่างต้นนี้ค่ะ ก็ใช้แค่8นิ้วค่ะเนี่ย ใช้กระถาง8นิ้วค่ะ ทรงเตี้ยไม่ใช้ ทรงสูงนี่ อย่างทางสวนต้นทางเขาใช้มาเนี่ยค่ะ ก็เป็นกระถาง8นิ้ว ทรงเตี้ย ทำไมถึงเน้นว่าทรงเตี้ย ก็หรือว่าเน้นกระถางไม่ใหญ่เกิน การใช้กระถางใหญ่เกิน หรือว่าทรงสูงเนี่ย ต้องใช้วัสดุปลูกเยอะ ถ้าต้นไม้เราเล็กๆเนี่ย รดน้ำไปก็อุ้มน้ำเยอะเนาะ ต้นไม้เราเล็กๆก็เกินความต้องการของเขา เขาก็ดึงไปใช้ประโยชน์ได้ไม่หมด ก็เป็นผลเสียกับระบบรากค่ะ รากอาจจะเน่าได้ประมาณนั้นค่ะ นี่ก็เลือกให้เหมาะสม รูก้นกระถางเนี่ยค่ะ รูระบายน้ำอะค่ะ ก็เลือกกระถางที่ก้นกระถางที่มีความห่างพอประมาณค่ะ ถ้าแบบทีๆทางสวนก็จะไม่เลือกเหมือนกันค่ะ ต่อให้สวยขนาดไหนก็ไม่เลือกค่ะ เพราะว่าทำไมถึงต้องเลือกห่าง หรือกระถางก้นที่มีรูระบายน้ำห่างพอประมาณเนี่ย ก็เพื่อว่าเรารดน้ำไปเนี่ยค่ะ วัสดุปลูกเรามันก็ย่อยสลายเนาะ แล้วก็มันเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อยเนาะ ก็อาจจะไปอุดตัน ซึ่งก้นกระถางที่เป็นเหมือนตะแกรงนะคะ ก็อาจจะไปอุดตันได้ ทำให้น้ำระบายได้ไม่ดีพอ ต้นไม้ก็จะไม่ชอบอะค่ะ เพราะว่าอโกลนีมาทุกตัวชอบดินร่วนระบายน้ำได้ดีค่ะ เขาจะชอบแบบนั้นค่ะ ถ้าน้ำระบายได้ไม่ดีพออาจจะทำให้รากเขาเน่าค่ะ เพราะว่าการที่เราซื้อต้นไม้มาเนี่ย ก็ใช้เงินใช้ทองซื้อมาเนาะ เลี้ยงมาก็งามพอประมาณแล้วก็เสียดายค่ะ อยู่ๆระหว่างทางมาเน่าซะแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เสียดาย เพราะฉะนั้นก็ ให้ศึกษาไม่ว่าจะศึกษาว่าต้นไม้เนี่ยก่อนที่เราจะซื้อมาเราต้องศึกษาว่าเขาชอบอะไร เขาชอบยังไงอยู่แบบไหน แล้วก็กระถางต้องเลือกแบบไหน วัสดุปลูกต้องแบบไหน ต้องขนาดนั้นจริงๆค่ะ เพราะว่าถ้าเราซื้อมาแล้วเราก็อยากให้เขาอยู่กับเรานานๆเนาะ ขยายพันธุ์ขยายต้นไป ไม่ใช่ว่าซื้อมาแป๊บเดียวตายแล้วไปหาใหม่แบบนั้นมันเสียดายอะค่ะ เสียดายเหมือนตัดวงจรต้นไม้ไปอะไรประมาณนั้นค่ะ เพราะฉะนั้นเราได้มาแล้วก็ต้องขยายเผ่าพันธุ์ค่ะ ดำรงเผ่าพันธุ์เขาเอาไว้ค่ะ นี่ก็พัฒนาเขาให้งามขึ้น พัฒนาเขาให้ดียิ่งขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็นั่นคือวัตถุประสงค์ของคนเลี้ยงต้นไม้เนาะค่ะ นี่ก็จะประมาณนี้ค่ะ ทางด้านแสงก็พูดไปแล้ว การให้น้ำ การเลือกกระถาง วัสดุปลูกค่ะ ปุ๋ยระหว่างที่เราดูแลเขาเนี่ยค่ะ ก็ไม่ใช่ว่า ปลูกใส่แต่มูลไส้เดือนตั้งแต่ครั้งแรก หรือ ปุ๋ยละลายช้าตั้งแต่ครั้งแรก ระหว่างทางเราก็ต้องดูด้วยค่ะ ว่า ใบเขาอะยังให้สีที่สวยอยู่ไหม ดูเขา ไม่สดใสไหม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ถึงเวลาหนึ่งก็ให้ปุ๋ยบำรุง ก็จะมีปุ๋ย พวกธาตุหลักธาตุรอง ที่สวนก็จะมีใช้อยู่ค่ะ มีทั้งแบบเม็ด แล้วก็แบบผสมน้ำแล้วฉีดพ่นนะคะ ก็จะมีประมาณนี้ค่ะ ก็จะบำรุงเขา ก็เหมือนคนนะคะ การกินอาหารเนี่ยก็จะมีทั้งอาหารเสริม อาหารหลัก ครบ5หมู่ มี <laughs> พวกอาหารเสริมเพื่อดูแลสุขภาพกับการที่เราใช้ร่างกายที่ทรุดโทรมไปก็ต้องมีการบำรุงต้นไม้ก็เหมือนกันค่ะ ก็ต้องมีให้ปุ๋ยบำรุงให้ธาตุรองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะต้องบำรุงกันไปดูแลกันไปอย่างนี้ค่ะ ก็ ระหว่างทางอีกอย่างหนึ่งก็สำคัญค่ะ ศัตรูพืชที่สวนเนี่ยก็จะเห็นมีหนอนกับตั๊กแตนนะคะ ตอนนี้ ก็จะใช้วิธีว่าพยายามสังเกต เอ๊ะ ใบเขาเปลี่ยนไปจากเดิมไหม ก็ ต้องตามดูค่ะ ถ้าเขาเปลี่ยนไปจากเดิมหรือมีรอยเว้าๆแหว่งๆนี้ต้องโดนหนอนเล่นงานแล้ว ก็ต้องหาต้นเหตุสาเหตุให้เจอค่ะว่าเพราะอะไรเขาถึงมีความเว้าๆแหว่งๆค่ะ นี่ก็ทางถ้าเห็นตัวพอเก็บออกได้ไปทำลายนี่ก็เก็บก็ทำ แต่ถ้ามันเยอะเกินเนี่ย ก็เห็นเป็นรอยเยอะเนี่ยก็ ยาแหละค่ะ เป็นที่พึ่งอีกทางหนึ่งค่ะ ยาฉีดพ่นค่ะ เราก็ป้องกันนะคะ ถ้าเห็นไม่มาก สามารถเห็นต้นตอของใบไม้ที่เว้าๆแหว่งๆก็เก็บออกมาทำลายซะ แล้วก็ถ้ามันเยอะ หาไม่เห็น แต่ว่าเช้ามาเนี่ย โอ้ ใบแหว่งพรึบเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ฉีดหายามาฉีดมาพ่นได้ค่ะ นี่ก็การดูแลก็จะมีอยู่ประมาณนี้ ทุกอย่างค่ะ ไม่ว่าจะไม้ ชนิดไหน ต้นไหน ก็ถ้าเลี้ยงด้วยความใส่ใจแล้วก็ไม่ปล่อยปละละเลยเขาก็จะงามค่ะเขาก็จะงามให้เราชื่นใจค่ะนี่ก็เริ่มแรกก็จากการสะสมไม่กี่ต้นค่ะ เอาไปเอามาเอ๊ะสะสมมากขึ้นมากขึ้น มันก็เลยแน่นอย่างนี้แหละค่ะนี่ ก็ รอให้ร้านเสร็จค่ะทางร้านก็ ประมาณกลางเดือนมีนาค่ะก็จะมีที่สำหรับรองรับไม้ประดับไม้สวยๆไม้สะสมกลุ่มนี้ค่ะหากเพื่อนๆพี่ๆต้องการ มาดูมาพูดคุยมาดูไม้จริงอะค่ะมาได้ค่ะจะไปอยู่แถวจอหอนู่นนะคะโรงทอกระสอบเก่าค่ะตรงข้ามกับโรงเรียนตำรวจนะคะ นี่มากันได้เลยจะมีที่ให้ นั่งพูดคุยกันค่ะมีที่ให้นั่งชมต่อมาที่บ้านเนี่ยมันไม่สะดวกค่ะด้วยว่าทางบ้านเลี้ยงหมาไปรับหมาจรมาเลี้ยงมาอุปถัมภ์ค้ำชูกันเนี่ยค่ะเขาดุค่ะ ก็เขารับแต่เจ้าของคนอื่นเข้าบ้านก็จะต้องหาที่เก็บที่กักกันก่อนค่ะนี่คือปัญหาของสวนเลยต้องไปหาเช่าที่สำหรับเป็นร้านค่ะนี่ก็จะย้ายต้นไม้บางส่วนไปไว้ที่นู่นค่ะเก็บที่นี่บางส่วนเอาไปไว้ที่นู่นบางส่วนประมาณนี้ค่ะ ก็เพื่อนๆพี่ๆถ้าต้องการข้อมูลเพิ่มเติมหรือว่า แนะนำอยากแนะนำอะไรแนะนำเข้ามาได้ค่ะอย่างกรณีเอามาเปรียบเทียบเนี่ยก็ได้จากลุงป้าน้าอาแหละว่าเอามาเปรียบเทียบให้ดูหน่อยได้ไหมว่าเขาต่างกัน ชัดๆนะตรงไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ได้จากคำแนะนำมาค่ะนี่ก็สำหรับวันนี้ขอฝากคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้ช่องทางในการติดต่อค่ะเนี่ยลง ใต้คอมเมนต์ทางช่องได้เลยค่ะนี่จะเดี๋ยวเอาคลิปลงไปใต้คอมเมนต์แล้วก็ทางเพจก็เพจ Facebook ค่ะก็อุไรสวนไม้มงคลชื่อเดียวกับชื่อช่องเนี่ยค่ะก็เพิ่มทางช่องทางในการติดต่อก็เป็น ID Line ค่ะแอด ID Line เข้ามาเป็น B ตัวใหญ่ค่ะ OND นี่ตัวเล็กค่ะ2505เพิ่มเข้ามา LINE นี่ก็ดีอย่างหนึ่งก็คือสามารถพูดคุยวิดีโอคอลดูต้นไม้ได้ค่ะนี่มันก็จะดีกว่าการโทรอีกอย่างหนึ่งค่ะเพิ่มช่องทางสำหรับวันนี้ขอฝากคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้สวัสดีค่ะ